อ่ากีวีคือได้อัน
หนักมากเลยลอ้ง
โอ เต็มหรือยังจะได้ซื้อกระปุกใหม่ตอนนี้ อ่าคือได้รางวัลหลายแถคือบ่ได้เฮ็ดงานคือไปแต่โรงเรียนคือได้รางวัล
รางวัลเรียนดีเนาะตั้งใจเรียนย่าก็ให้ตัว
ตั้งใจเรียนโอ้ ตั้งใจเรียน
เออไม่จำเป็นต้องทำงานมีหน้าที่เรียนหนังสือตั้งใจเรียน
อ้าว ขึ้นนั่งนั่งหย่อนดีๆ
ย่าก็มีให้รางวัล
นับบุญเบี้ยนก้อนได้จะบาท
คนย่าไปขายของมาย่าก็นับเงินมาเบิง ท่านผู้ชมมาเบิงเด้อมื้อนี้ย่าขายของได้จักบาท ผักกันเริ่มร่อยหรอแล้ว
เริ่มปลูกใหม่
<laughs> บ่ได้ปลูกเพิ่ม
ไปร้อนนะ หมดแล้วเด้
หยอดทางผีลูก กีวีคือว่าหันหน้ามาหยอดทางผีลูก
ถ้าได้คั่วมันก็ข้าวเดือดแล้วมันฝืน
พี่เออ ยกเอาก้นไปทางนั้นเอาก้นไปทางนั้นบัดนี้ลูก
ปล่อยน้ำแตกกินเท่ไป
เจ้านาใส่กัน
หันหน้าใส่กันกับย่าตัว เออ นับแข่งกันกับย่านับเมื่อกันนะกีวีกีวีกันนับไปน้ำหยอดไปน้ำมันตอนเนาะ
เออ
บวกเลขไปเรื่อยๆ
เออใช่ ฝึกสมองเด้ ย่าก็ฝึกเด้ไม่ให้เป็นไอซัมเมอร์ อัลไซเมอร์
นี่คืออะไร
ความจำเสื่อม
กีวีหันหน้ามาสิ
ลืม
หันหน้ามา <laughs> คือบอกแต่
ทีวีก็ฝึก
คือบอกแต่
ก็ฝึกคิดเลขจะได้คิดคล่องๆไง
มันพอนับของมันใส่ มันหลาย
หนึ่งสองสามก็ว่าไปสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดก็ว่าไป
เดี๋ยวที่หลังยังนับมันหลายหลง
เรื่อยๆ เก่งคณิตศาสตร์
สามร้อยสามร้อยกว่า อะไร โอ้โห ตัวได้หงายท้องใส่ตัวนี้
จนว่าได้นอนใจ
ถ้าถ้าตั้งแบบนี้มันจะหลุดออก
ตั้งหยอดไม่ได้เหรอลูก
ใช่
ป้าดเต็มแพง ต้องเอาต้องเอาที่หยอดไว้บนหัวเนาะใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
อืม
ต้องซื้อที่หยอดไว้บนหัวไว้ตรงนี้ใส่ได้แค่นั้นแหละ
บนรถใช่ไหม
ใส่ได้แค่นั้นแหละแม่ว่าถ้าเอามันใส่ล้นไม่ได้
เหลือรถอยู่ในคันหนึ่งยังไม่เต็มกับหมีขาว หมีขาวไส้มันกินไส้มันหมดแล้ว
มีขาวก็เป็นกระปุกพ่อกับแม่ให้ อันนี้เป็นกระปุกย่า
เก็บมาจากถังขยะ
อืม
ใช่
ของย่านะเขาซื้อใหม่ เดี๋ยวได้สองสามปุกค่อยนับ นับไปฝากธนาคาร
มาฝากธนาคาร ฝากธนาคารไว้ซื้อนาซื้อที่
โอ้
มันเป็นผู้เรียนการศึกษามันตัว
ทุนการศึกษานะ
นักยกสิ
แล้วลูก
ไหนแกจะเรียนปริญญาเอกจบไหมเนี่ย
จบ
จบใช่ไหม
จบ
โอ้
อย่านะ
จบถ้าตั้งใจ
ด็อกเตอร์กีวีเหรอ
อืม ด็อกเตอร์
จะได้เป็นด็อกเตอร์กีวีไหมเนาะ
นายแพทย์กีวีกตัญญู สามเสือ
นี่ อีตอนนั้น
กีวี่กีวี่อยากเรียนอยากเรียนอะไรลูก
นับต้อง ต้องเหรียญก็ดีเลยสี่ร้อยห้าร้อยอยู่แล้ว
อยากเรียน
เออไปละ
หมอ
จำ
อยากเรียน
แล้ว
ว่าแต่
หมอ
ก็
ก็บ่ได้นับ
ว่าแต่มีเงินมือ
อยากเป็น
แล้วก็
อื่นไป
คุณหมอ
ครูด้วย
อีกบ่ล่ะบักขี้เกียจเต็มอยู่
อยากเป็นคุณหมอกับคุณครูใช่ไหม
เที่ยบ่ได้ขายเหรียญมาใส่
สองอย่างยัง
โอ้
ถุงไปขายถุงเดียว
ตัดสินใจไม่ได้ใช่ไหมลูก
คอยเขาไปซื้อของในตลาดในอาคารนั่น
อยากเป็นอะไรมากที่สุด
อยากเป็น
ถุงเต็มอยู่
ถุงละยี่สิบบาท
อยากเป็นหมอ
อยาก
ถุงใหญ่ๆ
มาก
อยากเป็นหมอมากที่สุด โอ
อืม้
อยู่บ่เห็น
ตั้งใจเรียนนะลูกนะ
เอาข้างถุงไว้
เอาย่าได้กี่บาท
หกสิบเจ็ดสิบ
แปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อย
แปดสิบ เก้าสิบ
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยสิบ
หนึ่งร้อยสิบ
หนึ่งร้อยยี่สิบ
ยี่สิบสามสิบ
สี่สิบ
สามสิบห้า สี่ร้อยสามสิบห้านี่นี่
โอ้ย่าขายผักได้สี่ร้อยสามสิบห้าบาทได้ให้หลานหยอดปลูกด้วย
ห้าร้อย ซ้ำห้าร้อยละ
เนี่ยเต็มแล้ว
ไอ้กีวีมันเป็นร้อยคนแล้วนะว่าหัน
เต็มแล้ว เต็มแล้วเหรอลูก
เต็มแล้ว
ป้าดอายกอุ้มดูสิ
เป็นร้อยคนแล้วละเหรียญ
เออเออ
เอานั่ง
ว่าหัน
เออเจ็บ
นั่งถ่ายรูปคู่กับย่า
เออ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 
ถ่ายรูปคู่กับย่า เอายกกระปุกขึ้น
เอา
ดูกล้องยิ้มแฉ่งหนึ่งสองสาม
เอา
หนึ่งสองสามดูกล้องลูก
เบิ่งกล่องให้แน่ล่ะ
ยิ้มแฉ่งหนึ่งสองสาม
จังนั้นยังคำข้างซะคำกระปุก
สร้างสร้างมันล่ะ
หนักนี่
เอาลาท่านผู้ชมลูก
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
อ้าวส
พบกันใหม่
ลา
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับสวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้า
เออ